แล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ถ้ามันเสียขึ้นมา หรือว่าต้องการจะย้ายบ้านตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ต้องพังทิ้งเท่านั้นนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 90,000 บาท เป็นเรื่องที่งงๆเหมือนกันว่าทำไมIKEA เป็นแบบนี้วะ ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้ออะไรแต่ไม่อยากจะเจ็บเองนะครับ ขอให้บอกมาเพราะว่ากิมจะลองให้ครั้งนี้ไม่ได้มาเป็นของชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าของมันชิ้นใหญ่มากๆ จนไม่สามารถมาเข้าฉากได้นั่นเอง นั่นก็คือชุดครัวจากIKEA คือด้วยความที่ครัวเก่าเราเนี่ยมันก็จะมีความซอมซ่อสภาพนี่อย่าเรียกว่ามันเป็นครัวเลยจะดีกว่านะครับ แล้วรู้สึกว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมีพื้นที่อยู่ก็ควรที่จะมาปรับปรุงให้มันใช้งานได้นะครับ ก็ทั้งจะเอามาเนี่ยให้มาทำอาหารกินกันได้สักทีมีพื้นที่ที่มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละจะได้เอามาลองเครื่องครัวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับต้องก็หลังจากที่ลองไปสอบถามพูดคุยกับหลายๆคนมาเนี่ยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้เป็นของทางIKEAนี่แหละ ด้วยความที่ทางเรื่องของมาตรฐานการผลิตนะครับ ผมว่าก็น่าจะโอเคมีมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างถูกจริตอยู่พอสมควรนะครับเราก็ไม่ต้องไปนั่งลุ้นกับเรื่องของช่างที่ถ้าเกิดเราจะตามเข้ามา built in นะครับผมก็นี่แหละใช้เป็นของทางIKEAไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาทั้งเรื่องของการวางแผนนะครับ ผมว่าจะติดตั้งอะไรอย่างไร การออกแบบการสั่ง แล้วก็จนถึงเอามาติดตั้งจนพร้อมใช้งานเนี่ยจริงๆมันก็เป็น process ที่ ค่อนข้างที่จะยาว แล้วก็มีอะไรที่มันวุ่นวายอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเนี่ยน่าจะมีเรื่องเอามาบอกแชร์แบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยกับเพื่อนๆอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็อันไหนที่มันดีอยู่แล้วก็เผื่อจะได้แบบตามกันได้ แล้วก็อันไหนที่ถ้าเกิดว่าผมพลาดไปแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปซ้ำเหมือนกับที่ผมเจอมานะครับคือคงไม่ได้ลง detail นะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะต้องทำอะไรสอนใช้งานนะครับผมแต่ว่าอาจจะดึงแค่บางส่วนที่น่ารู้ของแต่ละขั้นตอนเนี่ยมาเล่าให้ฟัง ซึ่งเรื่องที่มาเล่าเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมถ้าเกิดว่ามีใครมีประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปอย่างไร ก็เอามาแชร์เพิ่มเติมกันได้นะครับผมขั้นตอนแรกเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเริ่มที่การวางแผน ซึ่งส่วนตัวจริงๆเนี่ยจนทำเสร็จแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการวางแผนเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆที่สุดจริงๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำผิดพลาดอะไรไปบางอย่างเนี่ยคือเราจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้อีกแล้วนะครับผมก็นั่นแหละใช้เวลากับมันเยอะๆนิดนึงแล้วกัน โดยเราจะต้องเริ่มจากที่สำรวจครัวเราก่อนนี่แหละว่าเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง อย่างของเราเองอย่างที่บอกว่าสภาพมันไม่มีความเป็นครัวอยู่เลยในที่นี้เนี่ยก็เรียกว่าจะต้องทำใหม่หมดเลยนะครับผมทั้งผนังทั้งพื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของการประกอบครัวนะครับผมก็จะมาอยู่ในขั้นตอนหลังสุดหลังจากที่ทำพื้นทำผนังเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งในตอนขั้นตอนในการทำพวกของ ไฟเฟยเดินท่อน้ำอะไรมาเนี้ยจริงๆก็จะอยู่ ขั้นตอนในช่วงของการทำพื้นและผนังไปด้วยนั่นเอง ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าบ้านใครเนี่ยมีห้องครัวที่สภาพค่อนข้างพร้อมอยู่แล้วนะครับ แค่ต้องการที่จะยกเอาครัวที่ดูดีเป็นกิจลักษณะเนี่ยมาวาง อันนี้ก็อาจจะพอข้ามขั้นตอนตรงนี้เนี่ยไปที่ขั้นตอนของการออกแบบได้เลยนะครับ ข้อควรรู้เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนนะครับผมอย่างแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการวัดพื้นที่ต่างๆเนี่ยยังไงควรจะมีการวัดให้แม่นๆแล้วก็มีการเผื่อพื้นที่เอาไว้นิดนึงด้วยละกัน เพราะว่าที่เจอมานะครับผมถ้าเกิดว่ามันพอดีเกินไปบางทีมันยัดเข้าไปแล้วเนี่ยมัน อาจจะมีปัญหาตอนประกอบเข้าไปได้นะครับ มันจะไม่ได้พอดีขนาดนั้นนะแล้วก็ข้อ 2 ถ้าเกิดว่าที่พื้นมันมีเป็นท่อ หรือว่าส่วนใด ๆ ที่มันยื่นออกมาจากผนังจากพื้นเนี่ย ก็ควรต้องระวังไว้ด้วยนิดนึงละกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาตอนระหว่างการประกอบได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับผมจะเป็นเรื่องของตำแหน่งของทั้งน้ำดี น้ำทิ้งนะครับผมปลั๊กไฟจะมีกี่ตัวนะครับ แล้วก็มีเผื่อสำหรับพวกเรื่องช่องระบายอากาศไปด้วยละกัน เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันจะมีการซ่อนตัวช่องระบายอากาศนี้เนี่ยก็ต้องระวังอย่าให้มันไปขวางทางด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดวางแผนผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะแหละนะครับผมซึ่ง ความผิดพลาดตรงนี้เนี่ยยังไงเดี๋ยวผมจะขอรวบเอาไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งในตอนท้ายของคลิปนี้ละกันนะครับ มาถึงในเรื่องของการออกแบบนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือทาง IKEA จะมีการให้อุปกรณ์ในการออกแบบมาแล้วนะครับผมอยู่ในหน้าเว็บของเขาเลยชื่อตัว Planner Tools นะครับตรงนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะก็สามารถที่จะกดเข้าไปใช้งานกันได้ ซึ่งวิธีการใช้งานตรงนี้เนี่ยจริงๆเราก็เคยมีทำแนะนำไปแล้วทีหนึ่งนะครับผมก็สามารถไปกดดูในลิงก์ด้านบนตรงนี้ที่เราขึ้นมาให้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะไปที่ IKEA นะครับผมแล้วก็ไปคุยกับพนักงานขายได้นะครับเขาก็จะมีการให้บริการอยู่ตรงบริเวณโชว์รูมของชุดครัวนะครับก็สามารถไปปรึกษาแล้วก็ให้เขาช่วยลากวางต่างๆเนี่ยได้เลยทันทีนะครับซึ่งถ้าจะให้สรุปสั้นๆเกี่ยวกับตัว Planner Tools นิดนึงละกันก็คือว่าเครื่องมือเนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยออกแบบที่ทำให้ใช้งานได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ อุปกรณ์เครื่องใช้เนี่ยที่เป็นของทาง IKEA เองมาให้สามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมคือบางตัวที่เราเคยใช้มามันก็จะมีปัญหาว่ากดออกมาเสร็จปั๊บก็หาซื้อแบบเดียวกันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดอยากจะปรับแต่งเอาตู้มาวางเพิ่มช่องตรงนี้หน่อยอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ทำได้แบบทุกอย่างเหมือนกับเป็นห้องของเราเองเลยนะครับแล้วก็มันจะสร้างเป็นภาพ 2D 3D ทุกอย่างขึ้นมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราสามารถ export ไฟล์ตัวนี้นะครับผมออกมากลายเป็นแบบของแบบสวยๆ เหมือนกับไปหามัณฑนากรมาทำให้อย่างนั้นเลยเนาะแล้วก็มี list รายการสินค้าทั้งหมดที่เราจะต้องซื้อมาให้เสร็จสรรพ ก็เรียกว่าเป็นความสะดวกแล้วก็เป็นเครื่องมือที่เจ๋งมากๆ ชิ้นหนึ่งเลยล่ะ ข้อควรรู้นิดนึงในการใช้งานตัวเครื่องมือออกแบบตัวนี้เนี่ยเราต้องเสียเวลาในการทำความเข้าใจในการใช้งานอยู่สักพักหนึ่ง แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าเกิดว่าคุณดูคลิปที่เราเคยทำไปแล้วเนี่ยเราไปลองใช้งานดูเนี่ย ถ้า นั่งจมๆนั่งเล่นๆกับมันอยู่สักประมาณ15นาทีผ่านพ้น15นาทีแรกไปได้เนี่ย ก็น่าจะเริ่มสนุกแล้วก็ enjoy กับการตกแต่งห้องของเราเองเนี่ยพอสมควรแล้วแล้วก็ในเรื่องของปริมาณตู้ช่องเก็บของต่างๆในทีนี้เนี่ยว่าจะใช้มากน้อยอะไรยังไงขนาดไหนนะครับผมอยากจะให้ลองคิดนะครับผมจากปริมาณของสิ่งของที่เรามีอยู่แล้วเช่นแบบว่าตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันในครัวเรามันมีทั้งหม้อไหกระมังกระทะต่างๆมีพื้นที่ต้องการอะไรบ้างในการเก็บ แล้วเราก็ไปจัดการทำการยัดเอาพวกช่องต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปนะครับผมรวมถึงพวกลิ้นชักคิดเลยว่าจะวางไว้ตรงไหนอย่างไรตรงนี้เนี่ยเวลากดเข้าไปดันไม่ได้คิดจากความเป็นจริงคิดดูจากเฮ้ยจากเรื่องของความสวยงามเป็นหลักอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยถึงเวลาใช้จริงต้องไปนั่งซื้อไอ้นั่นมาเติมซื้อไอ้นี่มาใช้แล้วมันก็จะความสวยงามมันก็จะลดลงไปแล้วก็จะใช้งานไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะครับแล้วก็ข้อ4นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ custom นะครับผมคือเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ทุกอย่างจากของทาง IKEA ก็ได้นะครับผมอย่างตรงนี้ของเราเนี่ยตัว top ครัวตรงนี้เนี่ยคือเราก็มีความต้องการอยากจะใช้เป็นตัวหินมากกว่าเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะทนน้ำอะไรพวกนี้เนี่ยใช้งานได้ยาวนานมากกว่านะครับผมก็เลยเปลี่ยนไปใช้เป็นหินแทนแล้วก็เช่นในเรื่องของพวกซิงค์น้ำอย่างนี้เนี่ยก็จะมีการใช้เป็นของจากทางด้านนอกในแบบที่เราต้องการแล้วก็ราคาที่ประหยัดกว่าแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผมของเรื่องการออกแบบเนี่ยก็ให้พึงระวังเอาไว้นะครับว่าตอนที่กดดีไซน์ต่างๆปั๊บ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 ลงไปเนี่ยระวังเป็นลม ตอนที่มันคำนวณราคามาให้ว่าราคามันจะเวอร์มากนะครับก็ไม่เป็นไรแต่จริงๆก็ใส่ๆไปก่อนก็ได้แหละแล้วสุดท้ายเนี่ยค่อยๆถอนทิ้งเอาแล้วกันเพราะว่าราคาบางทีมันจะกระฉูดจนแบบ โอ้ my เจ้า มาถึงเรื่องการสั่งซื้อนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยผมก็จะทำการสั่งซื้อทุกอย่างเอาให้มันจบ จากทางหน้าเว็บไปเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปที่สาขาให้วุ่นวายนะครับผมแล้วก็ไปเกิดความเสี่ยงใช่ไหม แต่ว่าเกิดปัญหาหลายๆอย่างขึ้นมานะครับผมทั้งในตัวเว็บเองเนี่ยเหมือนกับ หลังบ้านเขาตอนนั้นน่าจะเป็นตอนที่ผมสั่งนะมันมีปัญหาอะไรสักอย่างทั้งสต็อกเช็คมามันไม่ละเอียดพอทั้งของมันแบบไม่ชัวร์มันมีหรือมันไม่มีกันแน่สั่งได้สั่งไม่ได้ของอยู่สาขานั้นสาขาคือ มากมายหลายสิ่งอะ จนสุดท้ายของเราเนี่ยก็ ต้องวิ่งไปที่สาขาของ IKEA บางนานะครับผมแล้วก็เดินไปหาทางพนักงานให้เขาช่วยไปเช็คของแล้วก็กดสั่งหยิบของตั้งแต่ตอนนั้นมาให้เลย ก็จะได้ของที่แบบครบๆชัวร์ๆว่ามีอะไรไม่มีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมี list มาให้แหละว่าอะไรที่มันไม่มีจะต้องทำยังไงต่ออย่างของเราก็เนี่ยไปกดจากของสาขา IKEA บางใหญ่มาเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาที่กดสั่งจากหน้าเว็บทั้งหมดไม่ได้หรือเอาชัวร์ๆเนี่ยผมว่าจริงๆก็วิ่งไปที่สาขาให้เขาช่วยกดให้ก็น่าจะ safe ปลอดภัยกว่านะครับแล้วข้อควรรู้เรื่องของการสั่งซื้อนะครับผมวันนี้ก็ดูในเรื่องของราคาค่าจัดส่งดีๆแล้วกันจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็ดีราคามันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยจริงๆคือจะมีคนบ่นในเรื่องของค่าจัดส่งของ IKEA มาที่ว่าโหโคตรแพงเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้เห็นว่าราคาลดลงมาแบบเป็น ครึ่งหนึ่งนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ600 บาท ไม่ว่าจะสั่งมากสั่งน้อยอะไรยังไงคือราคาก็หาหรือโหดอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยคือมันก็จะมีโปรนะครับผมลดเหลือ 290 บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคือด้วยราคาที่เหลือแค่นี้เนี่ยก็ไม่ต้องคิด 300 บาท คือแค่ค่าขับรถไปขับรถกลับค่าทางด่วนเนี่ยก็หมดแล้ว ให้เขามาส่งให้ผมว่าราคานี้คือคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับผมโอเคแหละเนาะส่วนถ้าเกิดว่าตอนกดสั่งไปมีปัญหาเรื่องที่กลัวว่าเฮ้ยจะสั่งครบไม่ครบสั่งเกินไม่ได้ใช้แล้วนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าเขามีนโยบายในการคืนสินค้าให้อยู่แล้ว อย่างของเราเองในที่นี้เนี่ยที่สั่งมาจริงก็มีของที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้สั่งมาเกิน ระบบมันมีความโกง add มาเพิ่มอะไรพวกนี้ให้เราสักอย่างนี่แหละ สุดท้ายก็เอาไปคืนได้นะครับผมโดยที่ให้คืนได้ในภายใน 365 วันเลยนะครับผมแล้วก็คืนให้เต็มจำนวนนะครับแต่อย่างไรก็ดีก็ระวังนิดนึงแล้วกันว่าถ้าชิ้นส่วนไหนที่เรายังไม่ชัวร์นะครับผมอย่าไปแกะมันออกมา เพราะว่าตรงนี้ทางIKEA เขาอาจจะไม่ได้รับคืนก็ได้ถ้าเกิดในกรณีที่เห็นว่าแพ็กเกจมันแบบเละเทะเสียหายไปแล้วนะครับทีนี้มาถึงเรื่องของการประกอบสินค้ากันบ้างนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อสินค้า IKEA เป็นประจำเนี่ยน่าจะพอรู้อยู่แล้วล่ะว่า ของเขาเนี่ยจะไม่ได้เอามาประกอบให้นะครับผมก็คือสั่งอะไรมาปั๊บก็ส่งถึงบ้านปุ๊บเราก็ต้องมานั่งประกอบเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการจะประกอบเองเนี่ยจริงๆเขาก็มีบริการประกอบให้อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ฟรีนะครับโดยที่การประกอบเฟอร์นิเจอร์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็คือจะคิด 7% จากราคาของสินค้านั้นๆ และถ้าเกิดว่าตัวเฟอร์นิเจอร์นั้นๆเนี่ยมันต้องการการเจาะยึดประกอบอะไรเพิ่มเติมนะครับผมตรงนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเป็นตัวของชุดครัวหรือว่าชุดห้องน้ำ อันนี้เขาไม่ได้คิดแค่ 7% ละ ราคาของการประกอบเนี่ยจะเพิ่มกระโดดขึ้นไปเป็น 12% นะครับ อย่างของเราเนี่ยก็หลายหมื่นก็จริงๆของเรานี่โดนไปตอนที่ไปถามเนี่ยราคาก็จะช็อกๆอยู่นะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 พันเลยอะ คือแบบโอ้แม่เจ้า ราคาประกอบแบบ อลังการมาก ซึ่งโอเคจริงอยู่ถามว่ามันเพิ่มขึ้นจากอะไรเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาจะมีการต่อท่อทุกอย่างเอาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย นั่นก็คือในกรณีที่ตัวของ ห้องครัวเราเนี่ยมันต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งมีท่อทุกอย่างเดินมาให้เรียบร้อย เพราะว่าของทาง IKEA เองเนี่ยเห็นว่าจริงๆเขาจะไม่ได้รับดัดแปลงอะไรพวกนี้เลย ต้องทุกอย่างค่อนข้างจะเป๊ะๆพอสมควร คือตอนแรกก็คิดอยู่แหละว่าจะประกอบเองเลยดีไหม เพราะจริงๆก็ส่วนตัวอย่างที่บอกก็คือค่อนข้างชอบที่จะประกอบงาน IKEA อยู่แล้ว เพราะว่าของเขาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ detail ในการออกแบบตั้งแต่ดีไซน์ธรรมดาเนี่ยกับการออกแบบเรื่องการประกอบให้มันง่ายด้วยไง บางทีมันก็มีความสนุกในการค่อยๆละเลียดไป แต่ว่าดูจากสเกลของงานแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นดูจากเวลาที่มีเนี่ยมันก็ค่อนข้างยุ่ง บอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยน่าที่จะทำสักเท่าไหร่นัก สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าไปหาช่างข้างนอกมาประกอบให้นะครับ ซึ่งตัวช่างเนี่ยเขาก็คิดเป็นราคาแบบเหมาๆให้นะครับผมก็ประหยัดลงมาพอสมควร แต่ตรงนี้บอกไว้นิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าใครจะใช้ช่างนอกเหมือนกันนะครับผมก็พึงระวังไว้ว่า ควรจะต้องหาช่างที่มีประสบการณ์จากการประกอบสินค้าของ IKEA ในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ไปเอาช่างที่ไหนมาก็ได้ คือบางทีเขาไม่ได้ชำนาญกับการประกอบของ IKEA เนี่ยบางทีประกอบผิด บางทีประกอบเสียหายก็มีนะครับผมควรจะหาคนที่บอกว่าเนี่ยผมพร้อมประกอบของ IKEA โดยเฉพาะ ซึ่งหลังจากที่ช่างมาจัดการทุกอย่างปุ๊บปั๊บเรียบร้อยเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกดีใจมากแล้วก็คิดไม่ผิดที่ไปตามเขามาทำให้ คือแบบหูยขนาดเขาเองที่แบบทำได้อย่างรวดเร็วทำได้แบบเทพแล้วนะ ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 6-8 ชั่วโมงอะที่จะนั่งทำกว่าประกอบจนเสร็จ ดูอุปกรณ์ที่เขามากางทั้งหมด ทำเนี่ยโอ้โหแค่เห็นก็ปวดหัวแล้วอะนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าถูกต้องแล้วแหละนะครับกับราคาที่ยอมจ่ายไม่เสียดายเลย เราก็ลองไปเช็คดูจาก YouTube ของท่านอื่นที่เห็นมีการทำว่ามาลองประกอบให้ดูประกอบชุดครัว IKEA แต่ละคน ไม่ต่ำกว่า 2-3 วันทั้งนั้นเลยนะกว่าจะประกอบเสร็จพอกลับมามองที่ตัวเองตอนนั้นถ้าเกิดว่าคิดจะทำเองจริงๆเนี่ยสุดท้ายผมว่าก็ต้องไปหาจ้างคนมาทำอีกนั่นแหละน่าจะถอดใจก่อนที่จะเริ่มประกอบแน่ๆนะครับ หลังจากที่เขามาประกอบให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมี top ด้านบนเนี่ยหลงเหลืออยู่ใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้เรามีการสั่งของด้านนอกมาใช้อย่างที่บอกแต่แรกว่าเราอยากจะได้เป็นหินมากกว่านะครับก็ตามช่างเข้ามาโดย top หินที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นตัว top หินอินเดียนะครับผมก็บอกเอาไว้แล้วกันเผื่อว่ามีใครอยากจะรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับส่วนตรงที่ดูดควันกับตัวเตาไฟฟ้านะครับผมตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของคูซิน่ากับ Lucky Flame นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของคูซิน่าเนี่ยจริงๆเขาเป็นแบรนด์ลูกของทาง Lucky Flame อีกทีนึงเนาะซึ่งแบรนด์ Lucky Flame เนี่ยเอาจริงๆก็น่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้วเพราะว่าก็อยู่กับคนไทยมาค่อนข้างนานนะครับผม ก็ของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ใครๆก็เลือกใช้
จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
ของเขาก็โอเคแหละนะครับผมก็เรียกว่าติดใจมาตั้งแต่ตอนหม้อทอดไงอันนี้ก็ไปลองดูแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมาก็เลยเอามาติดตั้งนะครับทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้กันที่สุดนะครับผมก็คือเรื่องของราคาค่าใช้จ่าย คือสิริรวมแล้วนะครับผมเราโดนไป ชุดครัวขนาดประมาณ10ตารางเมตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90,000 บาท 90,000 บาท 90,000 บาท แต่ทั้งหมดนี้ก็รวมๆกับชุดอ่างล้างจานผนังพื้นแล้วก็ค่าช่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่ยังไม่รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้นราคามันอาจจะฟังดูแอบแรงแต่ว่ารวมๆผมว่ามันก็ ค่อนข้าง happy ในระดับหนึ่งนะครับผมกับสิ่งที่ได้มาแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่มีการเดินท่อเดินไฟปลั๊กอะไรนี้เพิ่มเติมเนี่ยก็ติดไว้สัก 4-5,000 บาทสำหรับการติดตั้งของพวกนั้นละกันนะครับผมแล้วก็ยังไงเอาให้มั่นใจว่าเหลืออีกสักประมาณ 100-200 นะครับผมสำหรับไปซื้อมาม่า มาติดตู้เอาไว้นะครับจะได้ทำกินระหว่างที่กระเป๋าตังค์ฟีบไปไม่เหลือแล้ว แต่ก็แน่นอนนะครับผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีข้อควรรู้ข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งโดยมากเนี่ยมันก็จะเกิดจากความผิดพลาดตั้งแต่ตอนวางแผนนี่แหละนะครับก็เลยทำให้ของที่ออกมาเนี่ยมันจะมีความ จึ๊กๆจ๊ะๆในการใช้งานอยู่ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับไอตัวชุดครัวตรงนี้เนี่ยก็อันที่1เลยนะครับผมจะเป็นเรื่องของท่อน้ำนะครับผมทั้งท่อน้ำดีแล้วก็ท่อน้ำทิ้งนะครับผมก็ตัวช่างที่เขาทำเอาไว้คือพอดีมันเป็นช่างคนละชุดกันมันก็เลยจะดูไม่พอดีเป๊ะสวยขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัวท่อนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นท่อของน้ำประปาที่ต่อมาจากนอกบ้านเลยนะครับผมทำให้ตัวน้ำเนี่ยทั้งอาจจะไม่แรงบ้างนะครับผมหรือว่ามีความสม่ำเสมอเนี่ยที่ต่ำบ้างคือจริงๆเนี่ยควรต้องต่อน้ำจากแทงน้ำที่มันติดอยู่ด้านบนของบ้านมากกว่านะครับผมไม่ควรจะต่อตรงจากท่อประปาแบบนี้ส่วนท่อน้ำทิ้งเนี่ยด้วยความที่มันมาไม่พอดีนะครับก็อย่างที่เห็นคือมันจะเป็นการแค่สอดท่อลงไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็เลยอาจจะมีกลิ่นที่ขึ้นมาจากท่อน้ำทิ้งได้แล้วก็จริงๆมีความเสี่ยงที่มันจะมีหนูหรือว่าแมลงขึ้นมาจากท่ออีกต่างหากนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปเตรียมหาช่างเนี่ยมาจัดการ ปะปิดอะไรพวกนี้เข้าไปเพิ่มเติมเพื่อแก้ไขส่วนนี้แล้วก็ส่วนท็อปพอเขามาวางให้เสร็จปั๊บมีการเจาะรูพวกของซิงค์อ่างล้างจานพวกนี้ให้ไว้ให้ก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขามาวางให้อย่างเดียว เขาไม่ได้มาติดตั้งไอ้พวกของซิงค์พวกของเตาให้ด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ยาแนว ขอบของไอ้พวกซิงค์พวกนี้ไว้ให้มันก็มีโอกาสที่น้ำจะซึมเสริมตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ต้องเดือดร้อนไปหาของมาแปะ เพิ่มเติมเองอีกนะครับก็ลองคุยกับช่างให้ดีๆแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าจะไปติดตั้งซิงค์หรือว่าเตาจากด้านนอกมานะครับส่วนเรื่องของปลั๊กไฟนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยคือผมนึกว่าไอ้ที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยมีทั้งหมดรวมๆตรงนี้แค่ประมาณ 4-6 รูเนี่ยก็เพียงพอแล้วแต่ถึงเวลาจริงๆมาวางเนี่ยคือกลายเป็นว่าไม่พอมีเครื่อง กรองน้ำนะครับผมมีเครื่องล้างจานมีเตาไฟฟ้าไมโครเวฟคือไปมา ของมันเพียบเลยอะ ถ้าถามผมว่าเฮ้ยตรงเคาน์เตอร์ครัวเนี่ย ควรมีปลั๊กไฟเอาไว้เผื่อไว้เยอะขนาดไหน ด้วยความที่สมัยนี้เนี่ยมันก็มีของทุกอย่างแทบจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหมดแล้วเนาะอยู่ตรงเคาน์เตอร์ครัวได้เนี่ย 6-8 เนี่ยขั้นต่ำเนี่ย น่าจะดีกว่านะครับผมแล้วก็มีการแบ่งเอาไว้สัก2จุดให้มันสามารถอยู่คนละที่ให้มันสามารถต่อสายได้ด้วยนิดนึงละกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมสำหรับไอตัวเตาไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแผนตั้งแต่ตอนแรกนิดนึงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือเราไม่ได้กะจะติดตั้งไอตัวเตาไฟฟ้าการเดินสายไฟเอาไว้เนี่ยจริงๆมันก็ ไม่ได้พร้อมแล้วกลายเป็นว่าเตาไฟฟ้าตัวนี้มันต้องการไฟแบบกำลังค่อนข้างสูง ไม่ได้เสียบปลั๊กธรรมดาเราก็ใช้งานได้นะครับผมเลยกลายเป็นว่าต้อง มานั่งหาทางในการเดินไฟต่ออีกเนี่ยว่าจะเดินไฟยังไงเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้นะครับผมรวมถึงตัวดูดควันตัวนี้เนี่ยมันก็มีการต้องเสียบปลั๊กเพื่อใช้งานใช่ไหมครับผมก็กลายเป็นว่าตำแหน่งมันจะไม่ได้พอดีขนาดที่มันจะเสียบปลั๊กเข้าไปได้ไง ก็เลยต้องมานั่งหาทางขยับปรับเปลี่ยนอะไรอีกนิดหน่อยอีกก็วุ่นวายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เตาไฟฟ้ากับที่ดูดควัน วางแผนให้ดีๆก่อนที่จะซื้อมาติดตั้งด้วยกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวุ่นวายในการหาเสียบแล้วก็อาจจะไม่สวยงามได้นะครับส่วนปัญหาอื่นที่เจอนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นปัญหาทาง IKEA เองแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชิ้นส่วนที่ไม่ครบอันนี้อย่างที่เห็นนะครับผมมันจะมีตู้อันนึงที่มันดูเอ๊ะทำไมมันจงใจเปิดทิ้งไว้หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ อันนั้นเป็นชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ชิ้นเดียวที่เราหามาประกอบไม่ได้ คือ มันจะของเข้ามาแบบกระปิดกระปอยเข้ามาแป๊บเดียวก็ของหมด มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นของที่เราก็แบบต้องเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยจนกว่าต้องรอจนกว่ามันจะมีของแล้วก็เอามาใส่เข้าไปเนี่ยแหละนะครับก็ เป็นเรื่องที่งงๆเหมือนกันว่าทำไมIKEA เป็นแบบนี้วะทำไมถึงไม่มี ของมาเติมสักทีแล้วก็ต้องมานั่ง เล็งเอาเองว่าของจะเข้าเมื่อไหร่นะครับ ส่วนเรื่องที่เกิดว่าใครสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยจ้างช่าง built-in มาทำเลยดีกว่าไหมราคาแบบนี้เนี่ยได้เลยลองถามดูแล้วนะครับผมจริงๆเนี่ยรู้สึกว่า ค่าใช้จ่ายมันจะหายไปสักประมาณ 20-30% เลยเหมือนกันนะครับผมสำหรับการใช้ช่าง built-in และนอกเหนือจากราคาที่ถูกกว่าเนี่ยคือทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างพร้อมประกอบเสร็จใช้งานมากกว่าเจ้าตัว IKEA ตัวนี้ซะด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่รู้สึกเสียดายกับส่วนต่างนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือ เรื่องของคุณภาพ ไม่เท่ากันบางทีของที่มันราคาถูกกว่ามากๆบางทีคุณภาพงานมันก็จะ drop ลงไปกว่าเดิมพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าที่เลือกของ IKEA เนี่ย เลือกที่มาตรฐานของการผลิตของเขาว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ถ้ามันเสียขึ้นมาหรือว่าต้องการจะย้ายบ้านตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องพังทิ้งเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถที่จะถอดเปลี่ยนประกอบต่างๆเนี่ยได้เลยแต่ของ IKEA เนี่ยก็คือ ถ้ามีโครงการที่แบบไม่รู้ว่าจะย้ายเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถถอดไปประกอบที่อื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีมีเรื่องจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการรับประกันนิดนึงละกันคือของ IKEA เนี่ยคือเขาบอกว่าเขาจะมีการรับประกันที่ค่อนข้างยาวนาน25 ปีใช่ไหมแต่ข้อควรรู้อย่างหนึ่งก็คือว่า25 ปีที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องของ การรับประกันสินค้าในกรณีที่การผลิตมีปัญหาเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานไปอย่างชุดครัวพวกนี้นะแล้วเกิดอาการว่าเป็นไม้บวมจากการที่มันโดนน้ำพวกนี้เนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับการรับประกันแล้วนะ เพราะมันถือว่าเป็นการใช้งานทั่วไปของคุณที่ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมานะครับผม หรือถ้าเกิดว่าตอนที่คุณประกอบเนี่ย คุณไม่ได้มีการยึดอย่างที่เขาระบุเอาไว้ คุณไม่ได้มีการดัดแปลงเพื่อให้มันประกอบได้ขึ้นมาประกันขาดทันทีจ้ากล่าวคือถ้าผมมองเนี่ยคือผมแทบจะไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องประกันตัว 25 ปีตัวนี้ขนาดนั้นหรอก แต่ที่ผมคิดว่าการรับประกัน 25 ปีเนี่ยมันบอกอะไรอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามั่นใจในมาตรฐานการผลิตของเขาเองแหละว่าคือนี่ 25 ปีเนี่ยถ้าอะไรที่มันมาจากการผลิตของเขาไม่ได้มีปัญหาแน่ๆ ก็มาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้เพื่อนๆคนอื่นได้อ่านเพิ่มเติมกันด้วยละกันนะครับผม ก็ครั้งนี้น่าจะขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับผมรวมถึงกดแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนิดนึงละกัน และครั้งหน้าถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดว่าเราจะมีอะไรมาลองให้อีกแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราเอาไว้ได้นะครับผมสำหรับครั้งนี้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ